บ่ายสี่ยี่สิบเจ็ดนะ ยังไม่แวะซื้อ เดี๋ยวไป บ่ายสี่ยี่สิบเก้าก็ ออกจากบ้านบ่ายสี่ยี่สิบห้า ใครชะลอให้ไหม ว่าจะคุยโทรศัพท์เดี๋ยวปั๊บ จุดนี้ก็ย้อนสอนไป ถึงไหมครับ บ่ายสี่สามสิบเอ็ดออกจากบ้านบ่ายสี่บ่ายสามห้าสิบห้า ใช้เวลา สามสิบสี่นาที วงตีไป บ่ายสาม สามสิบสี่ก็วงตีเพิ่งเคย นั่งกินอะไรสักหน่อย รู้สึกรถทีมงานมานะ ที่กับ เกาลัด กินธรรมดา อยู่สักห้าโมงครึ่งเข้าไป